นึ่งข้าวกับแม่ล่ะครับ เป็นคนนึ่ง แต่ว่าก็ตื่นพร้อมกันกับแม่เกือบทุกมื้อครับผม
ตอนเช้า
ช่วงนี้บ่ได้ไปหากินกลางคืนครับผม บ่ได้ออกไปไสก็ตื่นแต่เช้าจักหน่อยครับผม เดี๋ยวสิมาเบิ่งแม่นึ่งข้าวครับ <coughs> อู้ หนาว หนาวอยู่แม่
เย็นสุดเลย
เดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อยวะ
เอาใส่ละขันให้
บ่มีคนเข้าเบิ่งเลย สงสัยบ่ทันได้ตื่น เปิดแฟลช ตื่นแต่เช้าครับผม ไลฟ์สดนี่ก็ถ่ายไว้เพื่อคนที่แบบว่า ตื่นสวยครับ เข้ามาเบิ่งครับผม ครับ สวัสดีคนตื่นเช้าครับผม มันเช้าแล้วเด้ครับ แต่ว่ามันหนาวแล้วก็หมอกมันปิดบัง ก็เลยบ่ทันได้เห็นแสงแดดครับผม จะเข้า 6 โมงแล้ว แล้วสิมาขออนุญาตบรรยายหม่องนี้ก่อนครับ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งทีหลังยังสิเข้าใจ ก็คือ นี่สิเป็นเมนูเด็ดครับผม เมนูที่แบบว่า ที่หนึ่งของคนอีสานครับ คือข้าวเหนียว ก็อันนี้ห่าลางคนก็ฮู้จักกันเนาะครับ แต่ว่าผมสิบอกไว้เพื่ออยู่ต่างประเทศ ห่าลางคนบ่ฮู้จักว่านึ่งข้าวเหนียวนึ่งจั่งใดครับผม ก็สิเอาข้าวเหนียวข้าวสารเฮานี่แหละครับ ไปแช่น้ำไว้จักชั่วโมงแม่ 4 หรือ 5
ไปแช่เบิดคืนนู่นแหล้ว
4 ถึง 5 ชั่วโมงหรือเบิดคืนก็ได้ครับ
แม่น
แล้วก็
มาอีหลีเร่งด่วนก็ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็นึ่งได้แล้ว
ครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก่อนสินอนเฮามาไว้ก็คือแช่น้ำไว้ให้น้ำมันท่วมเนาะแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งข้าวงามๆ เลย แล้วก็เอาซาวออกมาใส่ อันนี้เขาจะเอิ้นหวด ใส่หวด ส่ำนี้แหละครับ ใส่หวดแล้วก็สิเอาไป
น้ำล้างอีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วก็สิเอาน้ำล้างให้น้ำข้าวหมาออกนี่ ห่าลางคนบ่ฮู้จักน้ำข้าวหมานี่ครับ ขาวๆ นี่น้ำข้าวหมา
เอาไปหดผักได้
แม่น เอาไปหดผัก แล้วก็เอาไปเฮ็ดหยังแน่แม่ เพิ่นจะเอิ้นน้ำซาวข้าว เอาไปเฮ็ดหยังเกาะ
เอาไปหดผัก
ห่าลางคนเขาเบิ่งนี่งงๆ เลย อิหยังว่าไลฟ์สดนึ่งข้าว หนาวครับผม บ่ได้ทำงาน บริษัทบ่ได้ทำงานนี่ก็คือ เมียขึ้นตื่นตอนใดก็นี่แหละครับ ก็แจ้งพอดีเห็นแสงแดดครับผม
เมียกินต่อเลย
ก็สิล้างซาวออกมา หลังจากน้ำที่แช่ไว้ก็สิล้าง ล้างให้น้ำข้าวขาวๆ มันผ่านไหลลงไปเบิด มันสิเป็น นี่ยกก้นมึงนะ ปุ๊บ นี่สิมีแนวฮองเป็นคล้ายๆ ตะแกรงครับผม ถ้าราคาหม้อนึ่งอยู่
ราคาหม้อนึ่ง
ข้าวบอกเลย อื้อหือ ควร ช่วงนี้เป็นหน้าอ้อยครับผม โรงงานเปิดหีบ รถอ้อยสิหลายจักหน่อยครับ ห่าลางคนได้ยินแต่เสียงวันอยู่สนามบิน <laughs> ฮู้ หนาว เดี๋ยว ตั้งกล้องไว้แล้วก็สิทักทายหน้ากล้องจักหน่อยครับ แต่ว่ากล้องหน้าผมอยากเสียจักหน่อย แต่ว่าเห็นจักหน่อยก็ยังดีครับผม เสร็จก่อน นี่ครับผม ข้าง เอาน้ำใส่หม้อนึ่ง อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหม้อนึ่ง อันนี้เอิ้นหวด
ปิดฝา
ครับผม เฮาสิฮู้ได้จั่งใดแม่ว่ามันสุกวันนี้นี่
เอาจัก
เปิดเบิ่งล่ะติ
มันเดือดแม่น มันเดือด มันเดือดกะว่า 30 นาทีนี่ เฮาก็มาเปิดให้มันอายออก ก็มาปีนเข้ากัน
หั่นข้าวหลายคือยังนึ่งอยู่นี่ก็ประมาณ 30 นาทีเนาะ
แม่น
อันนี้มาโลกว่าแม่นคือ 2 โล เฮานึ่งอยู่นี่
โลกว่านี่ล่ะ
โลกว่านี่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หั่นครึ่งโลนี่ก็สิประมาณจัก 20 กว่านาทีเนาะ หั่นเฮามาโดนเนาะ บ่คือกันกับ แต่ว่าคล้ายๆ กันกับข้าวเจ้าเฮาแหละครับ ตื่นแต่เช้าเลย โว้ย บ่ตื่นได้จั่งใดครับ เสียงรถบืนโนน
เทิงหนาวเนาะ ลุกงอกแงกขึ้นมา
ถ้าเบิ่งครับผม ถ้าเบิ่งรถอีแต๋นครับผม แล่นไกล อุ๊บ โอ้ เดี๋ยวไปเอา ขออนุญาตตั้งกล้องไว้แป๊บนึงครับผม หวนปีกปีกปีกบีบเกียร์พร้อมปัญหามัน <laughs> มาทีละ 20 คันเนาะ โอ้ย แน่นอนเลย ก็เลยไลฟ์สดซะเลย หนาวบ่ หนาวครับผม เดี๋ยวผมไปเอาโอวัลตินครับแป๊บนึง เดี๋ยวผมจั่งสิมาตอบต่อนะ เดี๋ยวรอเบิ่งเสียงเฮลิคอปเตอร์มันสิแล่นกายหน้าบ้านครับผม บีบแตรพร้อมเด้ เพิ่นว่าธรรมดาเด้ มันมาคันเดียวนะ เที่ยวอยู่เบิดคืน อุ้ย มาแล้ววันนี้เขาเบิ่งนี่ ตื่นเช้าเลยครับผม เบิ่งครับผมความหนาว ปึ๊บ หนาวอีหลีครับผม เย็น อุณหภูมิ 12 องศาครับ โอ้ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงครับผม เหี่ยเบิดแล้ว คนเบิ่ง หนาวครับผม อยู่กาฬสินธุ์ อำเภอสามชัย ตำบลสำราญ บ้านดงใหญ่ครับผม ผมเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต บ่รู้ว่ามันตรงบ่ 12 องศาครับผม หนาวจัด ตอนกลางวันนี่สิอยู่ประมาณ 24 ครับ เย็นเลยล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มจะ เอาแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มจิแจ้งแล้ว มันก็เริ่มจิเบาลงเบาลงครับผม ความหนาว เน็ตไม่ค่อยดีเลย สัญญาณบ่ชัดแม่นบ่ครับนี่ หรือภาพมันหน้าจอผมมันมัวซื่อเด้ สัญญาณชัดบ่เนาะครับ หรือมันหมอกหลายจนมันบ่ชัดบ่นี่ คือจั่งใด ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเบิ่งอยู่บอกแหน่เด้อครับผม สัญญาณชัดบ่ เพราะว่ามีคนหนึ่งบอกว่าเน็ตบ่ค่อยดีว่าซั่น บ่มีหมู่ผม ใดๆ ก็ได้ตื่นขึ้นมากินโอวัลติน โอ้ โอ้ หนาวจนหูดังเย็นนะครับนี่ ถ่านแตกแปะๆ อยู่ แม่ยังเฮ็ดเมนูแม่มื้อนี้
มีไก่ ก็มีปลาค่อ แล้วก็มีจอก
โอ้ย หนาว ใส่หมวกอีโม่งก่อน หมอกลงจักหน่อยครับผม เน็ตไม่ค่อยดี
โอ้ย เฮ็ดกล้องข้างหน้าบัดนี้
เหมือนเด็กมันจะ เน็ตมันจะหลุดหาย อ้าว เดี๋ยวเช็คเบิ่ง โอ้ย หันกดออกนี่มันก็สิตัดไปเลย หรือหมอกมันหลายคักโพดบ่ คือจั่งใดวะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ปึ๊บ มันกันนะ เป็นจั่งใดก็ ปึ๊บ เอ้า ตัดยังเนาะครับบัดทีนี้ นึ่งข้าวคงสิบ่สุกง่ายนะครับ สิไลฟ์สดเล่นไป สำหรับผู้ใดที่แบบว่าออกกะมาก็นอนได้เลยครับ บ่ต้องเบิ่งผมก็ได้ เพราะว่าผมก็ทักทายไปตามภาษานะ เพราะว่าบ่เคยไลฟ์สดนึ่งข้าวจักเทื่อ ก็เลย เอ้า ว่าลองเบิ่งกันนะ หาลางเทื่ออยากคนแถวๆ ไกลบ้านจักหน่อยบ่เห็นฟีลนึ่งข้าวครับผม อยากให้เห็นว่ามันหนาว หนาวแบบ ตอนนี้ตี 5:46 ธรรมดานี่มันจะเริ่มเห็นแสงแล้วครับ แต่ว่านี่คือมืดตึ๊บเลย หมอกหนา แม่นยังแม่
รู้สึกว่าฟังมันมืดอยู่ มันบ่แจ้งเนาะ
โอ้ย หนาว นี่บรรยากาศรถอ้อยเที่ยว รถอ้อยสิเที่ยวประมาณตี 3 ไปหาแจ้งนะครับ เพราะว่าเที่ยว คำว่าเที่ยวนี่ก็คือแบบต่อดากกันเลยนะครับ บีบแตรปิ๊กปิ๊กป๊ากป๊าก อ้อมบ้านติดกับถนนใหญ่ครับผม รับรองว่าเสียงนี่รับเต็มๆ เลย เดี๋ยวเบิ่งเมนูที่เฮ็ดมื้อนี้ก่อน นี่ใช่ไหมวัตถุดิบเฮา เฮ็ดหยัง
ไก่
ไก่บ่ทันละขาอยู่ โอ้ย หนาว เบิ่งขนาดข้าวมันเป็นจั่งใดอยู่นี่ ควันอายมันขึ้นแล้วไป โอ้ย อีกโดน ประมาณ 30-40 นาทีครับ
ว่าละเอียด
แม่น ดื้อลงไปไหมเด้อ เด้อ
เนี่ย
หาสาระหยังเนาะบัดทีนี้ ไลฟ์สดนี่ เอาครับผม เบิ่งหมอกครับ เบิ่งหมอก เสียอย่างเดียว อึ๊บ มันกันนะ เริ่มจะลางๆ แล้วครับ แสงเงินแสงทองกำลังสิขึ้นครับผม ตอนนี้พระอยู่วัด พระอยู่วัดก็เริ่มจะแบบว่ากวาดตาด กวาดหยัง เริ่มจะทำกิจแล้วก็สิถ้าเบิ่งลายมือออกบิณฑบาตครับ จักหน่อยเหลียวเห็นลายมือก็สิย่างออกบิณฑบาตครับผม อีกประมาณจัก 20 นาที พระก็เริ่มตีระฆัง บ่เชื่อถ้าเบิ่ง ถ้าฟังเสียงระฆังครับ โอ้ย หนาว ปั๊บ โอ้ อยากเปิดกล้องหน้า แต่ว่ากล้องหน้าแตก มันล้างหน้าอยู่เด้ครับ หนาว โอ้ ยายสาปึกตื่นไป มืดคือกันครับผม หนาวบ่เนาะ ทาง กทม. นี่จักองศาเนาะครับ อยู่บ้าน 12 องศา อ๋อ อึบ
เอา
อึบ บักดื้อบ่ยอมลงตะเคียเลย
โอ้ ลืมไป
ยายสาสิกินนะ สิตื่นไปตลาดครับผม สวัสดี 14 คนเบิ่งครับผม ทักทายกันได้เด้อครับ ก็คือตอนนี้มีคนเบิ่ง 14 คนก็ดีใจแล้วก็ทักทายครับผม ทักทายอยากให้เฮ็ดหยัง คุยเป็นหมู่ครับผม สามแก๊ง เพราะว่ามีโครงการจะเฮ็ดเมนูตอนเช้าแล้วก็ อุ้ย หันแตก กล้องหน้าเสีย แตกว่ะ ตอนไปกลนมันนี่ ไฟไหม้หม้อข้าวแล้ว บ่ครับ ถ่านมันแตกครับผม แม่ ถ่านไม้หยังมันแตกดีๆ แม่
โอ้ย มันถ่านไม้ล้วนเนาะ มันบ่สุก เอาเผาเอา มอดเอาแม่
ถ่านมอดเอา
เตามันฮ้าง
หันถ่านที่แบบว่ามอดเอามันจะแตกก่อนนะ
ใส่แล้วก็เผาแล้วก็มอดเลย บ่ได้อบเพราะว่าเตามันพังแล้ว
โอ้ เราเบิ่งเมนูผม วัตถุดิบก็สิมีไก่กับปลาข่อ ปลาข่อเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแม่ กับแกงผักขี้เหล็กบ่ เพราะว่าซื้อจอกงัวมาอยู่ หาเบิ่งใส่แล้วเฮา
โอ้ ก็พอได้อยู่นี่ ขี้เหล็กหาเอา
เอ้า ครับผม ผมก็บ่รู้ว่าสิไลฟ์สดอิหยังเนาะ ก็รอข้าวหรือถ้าเบิ่งข้าวมันส่ายก่อนบ่ครับ คือจั่งใด อีกบักโดนเลยอะครับ ข้าวมันนี่ส่าย บ่รู้ว่าสิพาไปเฮ็ดหยัง แล้วก็ออกจากบ้านก็ไวไฟบ่มี
30-40 นาทีพุ้นล่ะ
แม่น มาเบิ่ง มาเบิ่ง อัปเดตจักหน่อยซั่นนะ ข้างๆ บ้าน ยังคือเก่าอยู่ครับผม ยูทูบเบอร์ทักษ์อินดี้ครับผม เบิ่ง วาดกับ อันนี้ก็คือให้หมู่วาดครับผม วาดงามครับผม รับงานเด้อครับ แต่ว่าบ่แม่นทักษ์อินดี้วาด ก็คือเป็นหมู่ของผมมาวาดให้ครับผม ออกแบบเองเลย ก็คือบ่ได้มีแบบเบิ่ง แม่มีหยังสิฝากอยู่ ฝากช่องครัวน้องเนยให้แหน่นี่ ปิดเลยเด้นี่
ฝากช่องครัวน้องเนยนี่เด้อจ้า
ฝากหยังเกาะ
ฝากช่องครัวน้องเนยจ้า เข้าเบิ่งแหน่เด้อ
เป็นไงช่องครัวน้องเนย กะจั่งใด เอ้า เจ้าของเฮ็ดคลิปอยู่ซุมื้อแหม
จ้า กะคลิปครัวน้องเนยกะยังฝากเข้าเบิ่งแหน่เด้อจ้า
เขาเบิ่งจั่งใด
เอา กะเข้าชมเบิ่งนั่นตั๊วเนาะ
เขาเบิ่งในไส
ในช่องครัวน้องเนย
ในยูทูบ เป็นภาษาไทยครับผม ครัวน้องเนย ผมได้เห็นแม่กับน้อง เพิ่นบอกว่าเป็นซื่อๆ ดอกเพิ่นจักหน่อยผมครับ แต่ผม ผู้ใดเข้าไปเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม เอ้า ไลฟ์สดแต่โดนหัวใจ 9 นาทีตัวนี้ เด้อ เด้อ ลงไปแม่เด้อ รอเบิ่งครับผม เมนูมื้อนี้ก็สิมี เดี๋ยวสิเฮ็ดไก่ลงให้เบิ่งครับผม บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง อาจสิเฮ็ดต้มไก่ใส่ใบมอนหรือ มีไก่กับปลาข่อตัวหนึ่งครับผม กับจอก ขาจอกไก่งัว เดี๋ยวผมสิไปหา อาจสิถ่ายคลิปไปเก็บผักขี้เหล็กมาอ่อม ว่าสิลงวัด บ่รู้ว่าสิไปได้บ่ หนาวอุบาทว์ โอ้ย แม่สิไปในบ้านมื้อนี้ บ่ ครับผม ไลฟ์สดนี้ก็ เอ้า ก็สิเป็นนึ่งข้าวยามมื้อเช้าทักทายกัน เช็คคนเบิ่งตื่นแต่เช้าครับผม เดี๋ยวเบิ่ง สิมีคนจะปั่นจักรยานพร้อมนี่ครับ โอ้ แสงเงินเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้น่าสิปั่นมาแต่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรครับผม เขาเจ้าก็สิปั่นอ้อมไปสามไซแล้วก็ปั่นกลับ นะ เห็นบ่ แสงเงิน เขาเจ้าว่าผู้ใดตื่นขึ้นมาเห็นแสงเงินแสงทองนี่สิรวย เขาเจ้าว่า คือตื่นแต่เช้าแท้ แม่คือตื่นแต่เช้าแท้แม่
โอ้ย แม่ก็ตื่นสิซุมื้อ
ตื่นสิซุมื้อครับผม
นอกจากมื้อใดลมหนาวคัก
ๆ แม่น
บ่กล้าลุก
ผมก็ถ้าบ่ได้ไปหากินกลางคืนก็ประมาณนี้นะครับ ตื่น แต่ว่าพักหลังๆ นี่เป็นเดือนสองเดือนบ่ได้เข้าป่า บ่ได้ไปหากินโดนแล้ว เพราะว่ามันบ่พอสิได้ แล้วก็มันหนาวบ่คุ้ม นอนอยู่บ้านดีกว่า ไว้เฮ็ดคลิปตอนเช้าดีกว่า เลยตื่นแต่เช้า
แล้วก็แจ้งก็พาลูกเฮ็ดแนวกินพอดีซุมื้อ
ทักษ์อินดี้ <coughs> ตื่นแต่เช้าเลยหายครับผม โอ้ สัญญาณไวไฟก็บ่แม่นค่อยๆ เด้อครับ แต่ว่ามันหมอก หมอกหลายจนคิดว่ามันเป็นนำหมอกหรือเปล่าบ่ฮู้ แต่ว่าสัญญาณนี่มันก็คิดว่าแฮงอยู่ หั้นมันเป็นนำหมอกบ่ผมก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มันมีหลายคนว่าสัญญาณบ่ชัดครับผม ฮุบ มันอายขึ้นไป นี่ครับ ก็สิประมาณ 40 นาที เฮาเปิดออกก็สิเอาไปเทลงใส่หยังเนาะ ใส่หวดครับผม โอ้ แม่นใส่อันนี้ไหม ของเฮาบ่เอิ้น ธรรมดาเอิ้นกระบุงเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นกระบม กระบม แต่ว่าอันนี้แม่เดียวอัน
บางคนก็เป็นกระด้งเนาะ
แม่น กระด้ง มันบ่แม่นกระด้งเนาะ อันนี้ก็สิเป็น เอา
กระด้งแล้วเนาะ
นี่ครับ เอาง่ายๆ เลย
บางคนก็เป็นกระด้ง แต่ว่าเอานี่ใส่เก่า
ก็สิเอาน้ำซิดใส่ แล้วก็เอาเข้าอีกประมาณจัก 40 นาทีครับผม มันก็สิสุก มันก็สิเป็นข้าวเหนียวเฮากินได้ ใส่ติ๊บนี่ แล้วก็เอามาเทลงนี่ แล้วก็เอาไม้กันด้ามใส่น้ำ <laughs> ก็สิบอกว่าจั่งใด บ่กล้าถ่าไลฟ์สดถ่าจนมัน
ไอ้ โดนคักเนาะ
แม่น
40 นาทีพุ้นแหล้ว
แม่น ก็เลยบ่กล้าถ่าส่ายให้เบิ่งครับผม
สุกแล้วกี้ข้าวจี่กินแซ่บๆ เลย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี วันอังคารครับ
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ ยังมืดอยู่เลยครับ งึดหลาย
6 โมงพอดี
ตี 5 ที่มา อู้ เริ่มจะ
ลูกก็แกกันหนาวนอนอยู่ใน
แม่น แฮงนอนอยู่ในผ้าห่มแฮงหนาวเดี๋ยว บรรยากาศกำลังดีดีครับผม ฟ้า เห็นบ่ แสงเงิน แสงเงิน แสงทอง แสงไอ้ดวงอาทิตย์นี่แหละครับ พระก็เริ่มจะตุ้มผ้าย่างจงกรมถ่าให้มันแจ้ง เบิ่งลายมือจักหน่อยก็ได้ยินเสียงแป้งแป้งแป้งนะครับ อยู่วัดตีระฆังออกบิณฑบาต หมอกล้วนๆ ที่เหลียวเห็นอยู่พุ้นเป็นคนละเขตเลยครับ เป็นเขตอุดรครับผม เป็นบ้านหนองพุก ข้ามสะพานไป บ้านผมนี่เป็นบ้านสุดท้ายของจังหวัดกาฬสินธุ์ ข้ามสะพานไปก็เป็นเขตอุดรเลยครับ ผมอยู่อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เป็นกิ่งอำเภอ เอา ไลฟ์สดนี่ก็พอสมควรครับผม ขอเอาทักทายส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวเกินๆ ก็ฝากติดตามเนาะผม ผู้ใดเขาเบิ่งใหม่ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเขามาเบิ่งเก่าก็ขอบคุณหลายๆ คือกันครับผม ผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วก็กดออกเลยก็ สั้นๆ เมนูเด้อ
อันนี้ไก่จ้ะ
ไก่
โอ้ ยังอยู่เว้ย
ปึ๊บ แล้วก็ อึบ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  แต่ละไอ้ขาจอกเขานี่ใช่ปะ ขาจอก ขาจอก แกงใส่ผักขี้เหล็ก
กินมาเหมือน
โอ้ย ขาจอกอยู่ข้างใน หนาว
ผมไปอยู่หั่นแหละ
เนาะ รอเบิ่งครับผม รอเบิ่งเมนูอีสานครับผม ครับผมกะขอบคุณหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ผิดพลาดจั่งใดอิหยังกะติดขัด เน็ตบ่ดีอิหยัง เสียงรถเสียงลาดังบ่ม่วนอิหยังก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้เลยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม พักผ่อน ปกควรเนาะ ผู้ใดเขาเบิ่งทีหลังเนาะ ถ่ายคลิปลงบ่อยๆ ได้ครับผม ได้ มื้อนี้ล่ะสิลงคลิปให้เบิ่งอยู่ ลงไปตั้งแต่ตอนเช้าพี้ไปนึ่งข้าว
นึ่งข้าวแล้วนี่สิ
แม่น แต่ว่าบ่กล้าถามข้าวสุก เนี่ยครับ ก็สิอีก 30 นาที ครึ่งชั่วโมง ก็สิกลายเป็นข้าวเหนียวแล้ว ตอนนี้ยังเป็นข้าวม่าพอผุๆ อยู่เนี่ย
มันเป็นหยัง
แม่น มันเป็นหยังอยู่
มันเป็นเดือด
เดี๋ยวไปใส่แล้วก็สิเฮ็ดเมนูลงให้เบิ่งครับผม ต่อจากนึ่งข้าวสุกแล้ว ฝากติดตามครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปเต็มๆ ครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ ได้เห็นในแสง ผู้ใดเขาเบิ่งรุ่นได้เห็นในแสงเงินแสงทองกันพร้อมนี้
จักรยานคันหนึ่งมาแต่ว่ากระสือ